รูปหล่อกล้ามใหญ่ใครสักคนโอ้คุณผู้ชมค่ะเนี่ยแหละ อะไรอ่ะ
มาแค่นี้เลย
อยากร้องต่ออีกสักหน่อย
มาแค่นี้
มาแค่นี้โอเค
อยากร้องต่อเหรอ
เออ
เออเอาให้มาแค่นี้เพราะว่าใจความสำคัญมันอยู่แค่แค่นี้จริงๆคุณผู้ชม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นรูปมาแล้วโอ้ย
อุ้ยอ่ะเล่าเลยคุณ
ก็บอกแล้วรูปหล่อกล้ามใหญ่แต่ว่าขอสามคนนี้ได้ไหมใครก็ได้เออคุณผู้ชมอวดร่างทองร่างใจกันไปจนหลายคนเนี่ยเป็นที่ล่ำลือมากเลยเดี๋ยวหนุ่มคนแรกกันเลยดีกว่านะคะนี่คุณเอม
เออ ค่ะ แฟนเชอรี่
ฮะ
ไม่ใช่
พูดอีกทีสิคะ
<laughs>
เออ
น้องเอม
วันนี้
หล่อมากเนา
เออ
ค่ะ
เตรียมแรงปะทะในโซเชียลเลยนะวันนี้เออ
ะ เอ อ
เริ่มกันที่คนแรกค่ะว่าที่พระเอกใหม่ป้ายแดงหนุ่มเอมสันเพชรค่ะลูกชายพี่ดูสัญญา
อ่ะ ค่ะ หล่อมาก
ฟิตหุ่นมาก่อนการทั้งซ้อมมวย
โอ้โห
ยกดัมเบล
แม่
เออ
แถมยังถ่ายงานโชว์ซิกแพคอวดร่างทองมาก่อนแล้วค่ะแล้วแววมาว่า
ว่า
แวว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 
แววอันนี้ก็แววไป
เออผลงานละครเรื่องแรกของหนุ่มเอมค่ะจะมีช็อตอวดหุ่น fit and firm ให้ฮือฮาซะด้วยอ่วดเลยค่ะชอบอืม
ค่ะนี อืม
ขยับมาที่ฝั่งวิกหมอชิดกันบ้างค่ะกับพระเอกมาแรงหนุ่มภูมิเกียรติภูมิค่ะจากละครปังรอยรักรอยบาปที่ฟิตหุ่นเช้าฟิตหุ่นเย็นเพราะละครแต่ละเรื่องที่เล่นเนี่ยต้องถอดเสื้อลงน้ำลุยป่าฝ่าดงเออ
นี่ เขาเล่นพีเรียดโบราณไงเออ
อืมหนุ่มภูมิค่ะเล่าให้ฟังว่าทุกวันเนี่ยก่อนไปกองถ่ายต้องเข้าฟิตเนสออกกำลังกายก่อนนะฝึกฝนจนเป็นนิสัยวันไหนไม่เสียเหงื่อจากการ fit and firm วันนั้นไม่มีแรงทำงานจริงๆคุณผู้ชมยังไม่หยุดนะจ๊ะแค่สองคนนี้
อืม มีอีกไหมมีอีกไหม
ขอส่งท้ายละกัน
ขออีกสักคนละ
เออ
ปิดท้ายกันที่หนุ่มหล่อพระรามสี่หนุ่มแก๊ปจักรินคนนี้ทำโลกโซเชียลฮือฮามากเลยด้วย
แน่ วู
โ
้
การถ่ายแบบอวดร่างทองระดับ
ห
โฟร์ เค
เออกล้าม
อย่างกับ
เขาบอก
ชัดมากเลย
ขนมปังเลยอ่ะ
โอ้โ
อ่ะ
โอ
ห
้
เห็นกันแบบชัดๆจริงๆคุณผู้ชมค่ะออกมาเป็นแนวแปดแถวจนเพื่อนเนี่ยแซวเลยนะ
เออเพื่อน ใช่นี่มันไม่ใช่ซิกแพคแล้วนะนี่มันเป็น eight pack แล้วแปดแพ็คไปเลย
ว้า ว เออ
ซึ่งหนุ่มแก๊ปเนี่ยเขาก็บอกว่ากว่าจะได้ร่างนี้มาเนี่ยนะโอ้โหมันต้องตั้งใจมันต้องอดทนลดอาหารประกอบกับการฟิตหุ่นให้ลีนจนน้ำหนักเนี่ยลดไปยี่สิบโลคุณ
ค่ะ อุ้ยเก่งมาก
ตั้งยี่สิบโลภายในเวลาไม่ถึงปี
ค่ะ อ่า
คุณผู้ชมดิฉันกินหนึ่งปีขึ้นมายี่สิบโล
อย่าบอกเลยว่ากินหนึ่งปีเออ
เอออาแถมงานนี้แม่แจ๊กกะรีนของเรายังขอท้าพิสูจน์สัมผัสร่างทองของแท้ของน้องแก๊ปด้วยโอ้ยจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ค่ะ เก่งมาก อ๋อ ค่ะ
ก็คือหนึ่งเดือนก่อนถ่ายลงไปสิบสามโล ใช่อาทิตย์สุดท้ายก่อนถ่ายผมจำได้ผมกินได้แค่ข้าวกล้องข้าวกล้องร้านสะดวกซื้อครับกล่องเดียวประมาณสองร้อยกรัมมั้งฮะแล้วก็ไก่อกไก่ย่างโลเดียวมันเลยคำว่าวินัยไปแล้วมันคือการสู้กับใจตัวเองครับ
อินเสิร์ตรูปอ่ะแต่พี่ถ้าพี่สัมผัสได้ไหมขออนุญาต
ได้แต่ได้ครับ
อ่ะแต่ อุ้ยแกแน่นมากเลยอ่ะ
ฮะโอ้ผมเก่งสุดชีวิตเลยครับเมื่อกี้
โอ้ยได้กำไรอยู่คนเดียวยาย
หนึ่ง
อะไร
แจ๊ค
สองสาม
อืม นับทำไม
หนึ่งสอง
สองสาม
นับอะไร
มันมีอยู่สามคนวนไปวนมามันคนไหนก็ได้
อ
โอ้
ื
ยนับให้ตัวเองปวดหัวเล่นๆเนอะ
มก็ได้ ค่ะ